โคปลาไหลนาวากิวโคราช โคราชมีฟาร์มดี ฟาร์มปลาไหลนาวากิว ตั้งอยู่บ้านมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน เลี้ยงปลาไหลสายพันธุ์ดี เนื้อแน่นอร่อย
สวัสดีครับ บ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหลครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คนครับ ปลาไหลน้ำใสเลี้ยงง่ายขายคล่องครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวสกลคือเก่าเนาะครับเนาะ โดนแล้วบ่ได้ลงคงลงคลิปให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งได้ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับ นี่เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ของผม บ่อปูน 2 คูณ 10 เมตรเนาะครับ ที่ช่วงนี้เขาบ่ค่อยไข่แล้ว ผมก็เลยได้มีโอกาสปล่อยน้ำถิ่มเนาะครับ เพื่อที่จะล้างบ่อ ฆ่าเชื้อในบ่อ เพื่อเตรียมการให้เขาไข่ในช่วงกุมภามีนาเนาะครับ ก็เลยเปิดน้ำถิ่ม 2-3 มื้อครับ มันแห้งแล้วก็สิตักดินเหนียวนี่ครับ ที่ผมเอาไว้นำข้างๆนี่ครับ แล้วก็ต้นไม้นี่ก็สิเอาออกครับ หนาเกินไปครับ พอได้จากนี้แล้วก็สิเอาดินเหนียวที่เฮาอยู่นี่ครับ ตักดินขึ้นให้ทำความสะอาดบ่อเนาะครับ พอนี่ครับ ผมมาเจอเหตุการณ์หนึ่งครับพี่น้อง ที่ผมได้ล้างบ่อทำความสะอาดบ่อนี่ เจอว่าลูกปลาไหลที่เฮาเก็บบ่ทันเนาะครับ ที่เขาวางไข่ในโพรงเทียมนี่ หรือว่าวอดเขาเนาะครับ เขาฟักก่อนที่เฮาเก็บ จะมีเป็นโตแล้วแต่ไซส์เนาะครับ หลายโตอยู่ครับ สีสันสวยงามดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็อยากได้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ผลการว่าปล่อยมันไข่อยู่ในนี่ หรือว่าเอาไปฟัก ก็มีค่าดีส่ำกันเนาะครับ ถ้ามันอยู่นี่มันก็สิได้มีออกซิเจนหลาย เพราะว่าน้ำเก่าเฮาเปิดไว้หลายมื้ออยู่แล้วเนาะครับ ครับ มื้อนี้ก็สิได้มาตักให้พี่น้องเบิ่งว่า หลังจากที่ผมปล่อยน้ำถิ่มได้ 2-3 มื้อแล้ว แล้วก็สิได้คุ้ยดินออกเนาะครับเนาะ ตักตัวปลาออกก่อนเนาะครับ พ่อแม่พันธุ์ออกไปก่อน แล้วก็ปรับพื้นที่เขาใหม่เนาะครับ เฮ็ดให้ ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนเนาะครับ แล้วมื้อนี้ผมได้ นี่แหละครับพี่น้อง ได้เอาพลั่วมาตักดินกองไว้ ปรากฏว่าผมพ้อลูกปลาไหลหลายๆ ร้อยโตเนาะครับ สีสันสวยงามครับ อยู่ในบ่อนี่ ที่เขาอยู่แบบธรรมชาติ โดยที่ผมตักไข่ไปบ่เบิด หรือว่าเขาฟักก่อนเนาะครับ ก็สิได้มาพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเฮาเกษตรกรทุกคนล่ะครับ ที่กำลังหัดลงหัดเลี้ยงก็สิได้มีแนวทางความคิดเอาไปดัดแปลงเนาะครับ เพื่อที่จะเพาะพ่อแม่พันธุ์ เพาะลูกให้ได้หลายๆ เนาะครับ เพื่อที่จะเป็นรายได้เล็กๆ น้อยๆ จนกลายเป็นรายได้ใหญ่เนาะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหล การเพาะปลาไหลเนาะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลหนาวเนาะพี่น้อง ปลาก็จะบ่ค่อยไข่เนาะครับ ถ้าผู้ใดที่มีบ่อหลายๆ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลายๆ หรือว่าโพรงเทียมที่มันบ่ไข่เข้าไปไข่แล้วเนาะครับ ในบ่อนั่นก็ควรที่จะเปิดน้ำทิ้งไว้เนาะพี่น้อง เปิดน้ำทิ้งไปเลยครับ 2-3 มื้อ แล้วก็ตักดินขึ้นมาหม่องที่เขา หม่องไว้ดินข้างๆ นี่ครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อ เพื่อที่จะให้ปลาเขาบ่ติดชงติดเชื้อในบ่อของเฮานะครับ ในบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วเพื่อที่จะเตรียมการให้เขาได้ไข่ในช่วงฤดูกาลหน้าไข่ของเขาช่วงกุมภามีนานะครับ ให้เฮาฆ่าเชื้อแล้วครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาทักทายพี่น้องเกษตรกรเฮาแล้วครับ โดนแล้วบ่ได้ลงคลิปจักเทื่อเนาะครับเนาะ คาแต่ยุ่งกับไอ้ฟาร์ม กำลังขยายบ่อไปข้างหลังพุ้นละครับ เป็นบ่อผ้าใบ ขึ้นอีก 10 กว่าบ่อนะครับ กำลังเร่งทำอยู่ เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะครับเด้อ หากผู้ใดสนใจที่อยากจะลงจะเลี้ยงก็ยินดีเนาะครับ ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาเนาะครับ กับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ก็ผู้ใดอยากสอบถามสอบไถ่ก็โทรมาได้ครับ 0960424915 นะครับ เบอร์ของบ่าวสกลเองเนาะครับเนาะ หรือว่าอยากได้ปลาไปลงไปเลี้ยง ไซส์นั่นไซส์นี่ก็ยินดีให้คำแนะนำและยินดีให้บริการทุกท่านเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ เป็นกันเองครับผม สบายๆ ครับ ครับ มื้อนี้ที่มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็เพื่อความห่วงใยในช่วงฤดูกาลหน้าหนาวเนาะครับ ปลาของเฮาจะเป็นโรคติดโรคบ่อย ก็ควรระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ล่ะเป็นช่วงที่เขาเอิ้นว่าช่วงปราบเซียนเนาะครับ <laughs> ช่วงนี้ครับ ช่วงฤดูกาลหนาวนี่แหละครับ ช่วงนี้ปลาจะบ่ค่อยไข่ดอกครับ จะมีเป็นบ่บางบ่ปลายเนาะครับเนาะ ปลาของเฮาครับ ก็ฝากพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนนั่นแหละครับ ที่กำลังหัดเลี้ยงปลาไหลหรือว่าเลี้ยงมาโดนแล้วก็ ด้วยความห่วงใยเนาะครับเนาะ เชื้อผู้ใดก็บ่อยากให้มันตาย บ่อยากให้มันติดเชื้อหรอกครับปลา แต่เฮาก็ต้องระมัดระวังเชื้อโรคต่างๆ ของปลาไหลของเฮาที่จะมาในช่วงฤดูกาลหน้าหนาวนี้เนาะครับเนาะ ด้วยรักและห่วงใยเนาะครับ จากบ่าวสกลเนาะครับ ครับ มื้อนี้เพื่อบ่เป็นการให้เสียเวลา ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งผมโกยดินนี่ครับ พอผมโกยขึ้นแล้ว กองๆ ก็จะมีปลาไหลลูกตัวน้อยๆ หลายๆ เนาะครับเนาะ สีสันสวยงามดีให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็สิเอาไปอนุบาลเขาต่อเนาะครับ เพราะว่าจะโกยดินขึ้นทำความสะอาดฆ่าเชื้อเนาะครับ เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เป็นบ่อปูของผมตรงนี้ครับ ส่วนด้านล่างก็สิเป็นบ่อปลาใบเนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจหยังก็ทักทายสอบถามกันได้เนาะครับเนาะ เบอร์ที่บ่าวสกลให้ไปแล้วครับ นี่ก็เป็นฟาร์ม ชื่อฟาร์มก็ฟาร์มปลาไหลนาวากิวเนาะครับเนาะ แต่นี่เป็นยูทูบช่องบ่าวสกลที่ดูแลอยู่นี่นะครับเนาะ ที่เบิ่งเป็นการดูแลฟาร์มอยู่นี่ ทุกคนก็คือสิพอได้ยินชื่อแล้วนะครับเนาะ เว้าไทยบ่ค่อยชัดครับ <laughs> ครับ มื้อนี้บ่ให้เสียเวลาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บปลาไหลน้อยนำกันนะครับเนาะ มาเบิ่งครับ ตามมาเลยครับพี่น้องครับ มาชมกันเลยครับ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตรงที่ผมโกยมาแล้วนะครับเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ผมโกยขึ้นแล้ว บัดนี้พาพี่น้องมาเก็บปลาเนาะครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ ตัวปลาไหลที่ผมตันมา นี่แหละครับ เขาจะอยู่ในที่ผมกำลังจะทำความสะอาดนะครับเนาะ นี่ลูกปลาไหลน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ เราติดอยู่ในนี่ ตัวงามครับพี่น้อง ขนาดนี้ก็มีครับ เบิ่งเอาพี่น้องนี่ นี่ลูกปลาไหลนะครับนี่ จากดินขึ้นมาเขาจะเป็นจังซี่ครับ มีไซส์เล็ก มีสู่ไซส์ครับ นี่เนาะ นะครับ ปลาไหลงามๆ ครับ ปีหนึ่งผมจะ แต่ก่อนผมบ่ค่อยได้ล้างบ่อทำความสะอาดบ่อเนาะครับ แต่ปีนี้ได้โอกาส ผมก็เลยต้องมาล้างทำความสะอาด เพื่อที่จะโกยดินที่ตกลงมานี่ขึ้นข้างบนเนาะครับ แล้วก็เจอลูกปลาไหลนี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง กำลังงามเลยครับ ใส่กำลัง 6 เส้น 10 เส้นก็มีครับพี่น้อง ว่าจะไปอนุบาลเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เดี๋ยว งามบ่ครับ นี่ครับ ใส่ถังไว้แล้วครับพี่น้อง ถังไว้ เดี๋ยวจะไปเป็นอนุบาลครับ ให้องค์อาหารเขา สิหลายมื้ออยู่แล้วครับพี่น้อง เบิ่งทรงนี่ หลายปานนี้ เงาครับเนี่ย ลูกกำลังเป็นตาแพง ใส่ 5 เส้น 6 เส้นครับ ผมได้โกยขึ้นมาไว้แล้วเนาะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งเอาครับ ตัวโตมีอยู่นี่ก็มี นี่ครับ นี่พี่น้อง ใส่ใหญ่ๆ เอาครับ ลูกปลาไหล ตอนแรกก็บ่ฮู้จักหรอกครับ พอโกยขึ้นมา ขึ้นมา ข้างล่างเพิ่นมุดอยู่ในข้างล่าง นี่ครับ ตัวนี้ก็พอดีเอาไปอนุบาลครับ ดีบ่ดีจะกลายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับพี่น้อง ครับ ผมก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างตัวอย่างแล้วเนาะครับเนาะ การที่เฮาทำความสะอาดบ่อก็ได้เก็บลูกน้อยนำเด้อครับ ลูกปลาไหลน้อยนำ ค่อยๆเบิ่งเอาครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมาฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
มาเที่ยวชมฟาร์มปลาไหลแวะว่า เรียนรู้วิธีเลี้ยง พัฒนาธุรกิจ ซื้อลูกพันธุ์ปลาไหลกลับไปเลี้ยง สร้างอาชีพใหม่มั่นคงยั่งยืน ฟาร์มปลาไหลนาวากิวโคราช มะเกลือเก่าสูงเนิน ปลาไหลดี เลี้ยงง่ายโตได้ จำหน่ายลูกพั
ครับพี่น้องครับ จากที่ได้พาพี่น้องได้มาเบิ่งที่ผมโกยดินขึ้นแล้วนะครับ ตักดินขึ้น มีลูกปลาไหลน้อยๆ หลายขนาดหลายไซส์นี่ครับ เป็นผลของการที่ว่าผมตักบ่ทันนะครับ เขาลักฟักก่อนนะครับ จากโรงเทียมของผมนี่แหละ บ่อพ่อแม่พันธุ์นี่แหละครับ ก็ต่อไปผมก็สิได้นำตักเสร็จแล้ว โกยดินออกแล้วนะครับ ต่อไปผมก็สิได้ฆ่าชงฆ่าเชื้อนะครับ เอาลูกปลาสีงามๆ นี่นะครับ ไปอนุบาลเบิ่ง จะกลายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้บ่นะครับเนาะ โดยการที่ผมผสมสูตรอาหารต่างๆ เนาะครับเนาะ ให้เขาได้กิน เพื่อที่เขาจะมีสีสันสวยงามนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ เนาะครับเนาะ ของผมก็ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำทุกท่านคือกันเนาะครับ นี่นะครับ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ 2 คูณ 10 ผมเป็นบ่อปูนเนาะครับ อันนี้ผมก็จะได้ทำความสะอาดโกยดินขึ้นข้างบนเนาะครับ แล้วก็ทำความสะอาดพวกผักพวกหยังนี่บ่ให้หนาเกินไปเนาะครับ เพราะว่าแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลของฤดูหนาว ก็ยังบ่อยากเอาออกหลายเนาะครับ เพราะว่าเขาได้อาศัยผักซุมนี้อยู่เนาะครับ เพื่อสร้างความอบอุ่นของเขาเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาทักทายพี่น้องเกษตรกรเฮาสู่ผู้สู่คนแล้วก็นะครับ ก็สิได้ขออนุญาตลงคลิปไว้แค่นี้เนาะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ จากบ่าวสกลเนาะครับ แล้วก็มาทักทายพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวสกล คนเลี้ยงปลาไหลได้ทำคลิปให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องเนาะครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
มาเที่ยวชมฟาร์มปลาไหลแวกวา เรียนรู้วิธีเลี้ยง พัฒนาธุรกิจ ซื้อลูกพันธุ์ปลาไหลกลับไปเลี้ยง สร้างอาชีพใหม่มั่นคงยั่งยืน ฟาร์มปลาไหลงาวาอยู่โคราช